สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ศึก สิบสอง ราศีค่ะ ศึกนี้ศึกเดียวที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดีรู้ในสิ่งที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน
นั่นนะแล้วเจ๊ว่าคนส่วนใหญ่ที่ดูรายการศึก
จ้ะ
สิบสอง ราศีนี่เขานึกถึงอะไรครับ
นึกถึงทุกเรื่องเรื่องดวงใช่ไหมเรื่องแขกรับเชิญอุ้ยสนุกสนุกทั้งนั้นมาเม้ามอยมานินทากันมาซุบซิบกัน
เออ เออเออ เออ พบกับเขาเลยไหม
เพราะว่าศึกวันนี้โอ้โหเป็นการรวมพลคนฮาเลยนะฮะ
ครับ ถูกต้องในศึกที่มีชื่อว่ารวมพลคนอารมณ์ดี
อารมณ์ดีเพราะมีความสุข ไม่มีทุกข์จะไม่ไม่สุขได้อย่างไร ความรักนั้นเหมือนต้นไทรแตกกิ่งใบทุ่มใจร่มเย็น อารมณ์ดีเพราะมีเธออยู่ ก็มันรู้ว่ามีใครอยู่ข้างใน หลับตาคิดถึงเธอเมื่อไรปลื้มใจและอารมณ์ดี กินเราก็กินสบายเชิบเชิบกินอะไรก็ลืม นอนเราก็นอนสบายทุกคืนเป็นความสบายส่วนตัว อารมณ์เย็นเหมือนน้ำในโอ่ง ก็มันโล่งเมื่อได้รักใคร กุหลาบน้อยลอยกลางใจคิดถึงทีไรก็อารมณ์ดี
ขอต้อนรับผู้ร่วมศึกอารมณ์ดีของเรา สิบสอง คน สิบสอง ราศีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหอารมณ์ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่วงท่าการเดินออกมาลีลาการแต่งตัวอารมณ์ดีทุกคนเลยอาจารย์ลิง
สวัสดีครับ ครับผมบางคนก็ดีบางคนก็ถึงขั้นล้นไป
ครับผม วันนี้ดีใจ ได้เจอพี่โหน่งสามชา เอาเหรอ ไหนพูดดิมาแววอะไร
มาแล้ว
ใช่เลย
เดี๋ยวถามนิดนึงอาจารย์เชิญพี่คะ
ครับผม คุณบอลก็ไปว่าเขาคุณแต่งตัวเหมือนพวกรับจ้างทวงหนี้อะไรสักอย่าง
แหมไอ้ผมแค่ทวงหนี้ที่พี่มึงขายเซลล์ขายกล้องน้ำไม่ไปพูดเลย
ผมขายเครื่องกรองน้ำ
ทุกคนนะคะดูอารมณ์ดีกันหมดเลยหลายคนอาจจะบ้านอาจจะไม่ได้อารมณ์ดีแบบนี้แต่ว่ามีเรื่องที่ทำให้แบบอยู่ๆก็อารมณ์ดีขึ้นมา
ครับ อืม
บุโกะก็จะอารมณ์ดีกับการรับประทานอาหาร
เออ อันนี้พี่ชอบ
หยิบอะไรเข้าปากก็อารมณ์ดีไปหมดเลยค่ะพี่
เออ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 คนที่ล้นที่สุดล่ะคะ
นี่เขาก็มี ไม่อยู่บ้านไม่ทำอะไรเลยค่ะ มีความสุข เอาสายน้ำเกลือมาแทงหยอดนะคะ ให้น้ำเกลือหลับสบาย
ไม่สบายเหรอคะ
สบาย แล้วก็เดี๋ยวนี้
ว้าวเอาเรื่องจริงดิ
ไม่มีใส่แพมเพิร์สเองเคร สบาย
พี่ไอพี่ไอพี่ไอล่ะ
ผมชอบเพลงสนุกสนุกครับ เราก็ต้องฟังเพลงสนุกสนุกทีนี้ใครอยากฟังเพลงสนุกสนุกก็ต้องโหลดเพลงสนุกสนุกดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่
พี่บอยพี่บอย
พี่บอย
พี่บอย
ผมก็อยู่บ้านก็ชอบดูหนังดูอะไรตลกตลกก็จะเล่นน้ำมูกน้ำลายไปเรื่อยอะไร
อันนั้นพวก
ไม่จริงอ่ะไม่จริงอ่ะพี่บอยเนี่ยเขาเป็นคนเต้น สุนทราภรณ์เก่งมาก
จริง
เขาทำให้คนอื่นมีความสุข
บ้ามันน่าเกลียด พอแล้ว แหมส่งไม่ได้เลย
เอาล่ะเราได้รู้วิธีการอารมณ์ดีของแต่ละคนและต่อไปประชันดวงนะไม่ใช่ประชันอารมณ์นะคะประจำที่เลยค่ะ เอามาเปิดศึกข้อที่
หนึ่งราศีใดในช่วงนี้จะเครียดจนสติแตก
กดดัน ที่ฉันต้องทนต้องเจอ ทุ่มเทใจ ให้เธอ มากมายจนเกินตัดใจ หากว่าเธอ
เชิญค่ะ
ครับผม เสร็จแล้ว
ราศี ราศีกรกฎค่ะเป็นพี่บอยค่ะทำไม
ถึงเป็นพี่บอย
เมื่อกี้คุยกันนอกรอบช่วงนี้เนี่ย งานเขาจะจะคาดแคล้วจะ cancel จะถอนอะไรอย่างเงี้ยออกเยอะมากบ่อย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 มากเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคนโดนถอนงานโดนอะไรเงี้ยมันก็ต้องเครียดนะ
เขาคุยกันนอกรอบก็ได้ข้อมูลนอกรอบมาคุณผัดไทยตอบว่าราศีกรกฎค่ะเป็นบอย
ทำไมอ่ะ
เหตุผลไม่เยอะหรอกผมว่า
ทำไมทำไม
ฟังพี่เกิดไปอีกทีหนึ่ง
เห็นเห็นชัดๆเลย
บอยเนี่ยเขาลงอินสตาแกรมว่า เขากำลังจะถ่ายละครเรื่องใหม่แล้วเขาก็เอาออกมาจากซองแล้วเขาก็เกรดออกให้เราดูว่างานเขากำลังจะยุ่งก็เลยคิดว่าเขาคงเครียดเพราะว่าเขาเป็นคนไม่ชอบรับงานเขาอยากอยู่บ้านเฉย
เฮ้ยเฮ้ยพี่ แม่แม่พูดอย่างนี้ไม่ดีนะครับผม
ครับผม
เอาพี่บอยตอบราศีกรกฎค่ะ ทำไมทำไม
ก็ มีมีเครียดบ้างครับแต่มันก็ไม่ได้เครียดอะไรเยอะแยะมากมาย
ตอนนี้
สองเรื่องครับผม อีกสี่รายการ
กำลังถ่ายใช่ไหมกำลัง
กำลังถ่ายครับกำลัง
รายการคุณมีไม่ใช่เหรอ
มีครับมีครับมีมี
แล้วมันแล้วเครียดทำไม
ไม่ไม่เครียดแต่คือช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะทำ ไปผิดเรื่องห่วงจุ้งห่วงจุ้ยในบ้านหรือเปล่าไม่รู้ไปขยงขยับอะไรหรือเปล่าไม่รู้มันมีการ cancel งานมาอะไรอย่างนี้
มันก็มีการ cancel ได้หมดแล้ว
รู้สึกได้ด้วยตัวเองอ่ะก็เลยตอบเป็นตัวเอง
ไม่ค่อยโดน cancel
อ๋อปกติไม่ค่อยโดน cancel เขาก็มีบ้างคนใหม่มาเยอะแยะเขาก็
ว้าอย่าไปพูดอย่างนั้นสิ เฮ้ยไม่เอา
มาน้องบอค่ะน้องบอตอบว่าราศี รา เมษค่ะพี่บอลค่ะทำไมลูกทำไม
ตอนอยู่ในห้องแต่งตัวค่ะ ก็ได้พูดคุยกับพี่บอลแล้วเขาบอกเขากำลังเครียดๆเรื่องเขาต้องท่องเนื้อเพลงแล้วคือโจทย์เพลงที่เขาได้คือทั้งเนื้อเพลงทั้งท่าเต้น เต้นทุกคำอะไรเงี้ยค่ะ เห็นเขาเปิดฟังเพลงนั่งท่องเนื้อเพลงตลอด
งานหนักงานหนักเขาอะไรเขามีรายการ รายการ The Trainer
ค่ะ
เอาพี่ตอบว่าราศี
ราศี
ผมขอเดาว่า
ราศีกุมค่ะเป็นพี่เกิด
ครับ
ทำไมครับ
ก็จริงๆ เนี่ยเดาล้วนๆเลยแต่ว่ามีเหตุผลประกอบว่าตอนนี้เนี่ยพี่เกิดกำลังทำกิจการ Chiller Studio ใช่ไหมครับ
ขอบพระคุณมากครับ
ซึ่งเป็นโรงเรียนสอน acting ที่บอกว่ากำลังแบบโอ้โหเป็นที่นิยมมากในตอนนี้ด้วย
ถูกต้อง
ครับ
เขาทำมาหลายอย่าง
แล้วประสบความสำเร็จทุกอย่างเลยใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ค่ะ
เหรอ
ก็เลยคิดว่าแบบทำกิจการแบบนี้มันน่าจะมีหลายอย่างให้คิดนะครับ
พี่โก้ค่ะ
พี่โก้
พี่โก้ตอบว่า
ราศี
ราศีมังกรที่เพชรจ้าจัดให้
เออ
เห็นบอกว่าประสาทจะกินอยู่ช่วงนี้หุ้นตก แบบว่าพอร์ตแดงมาชุดแดงด้วย ไม่รู้เกี่ยวกับพอร์ตแดงหรือเปล่า
รถชีวิตรถสีแดงด้วยนะ
สีแดงเออสีแดงด้วยนะฮะก็เลยเห็นบอกอยู่เพราะช่วงนี้เนี่ยเพื่อนผมหลายคนที่เล่นก็อะไรเงี้ยโอ้โหประสาทจะรับประทานเหมือนกัน
รถเขา กำลังมึนพี่บุ๊กโก้
เอฟ เอ็ม
บุกโกะค่ะ
ก็ตอบว่า ราศีกุมค่ะเป็นที่เกิดด้วย
แม้เห็นอารมณ์ดีกันแบบนี้ ไม่น่าเชื่อว่าจะมีอยู่คนหนึ่งที่ในช่วงนี้จะเครียดจนสติแตก แต่จะเป็นราศีใด ช่วงหน้ามาลุ้นคำตอบกัน